รับแต่สิ่งดีๆนะครับเรียนจบพร้อมกันทุกคนแล้วก็ มีมหาวิทยาลัยเรียนทุกคน นะครับมีสิ่งใดที่ครูจะช่วยได้ นะครับแม้ว่าจะมีเวลาน้อยก็เต็มใจจะช่วยในโอกาสต่อไป นะครับมีปัญหาอะไรก็แวะมาที่ห้องประชาสัมพันธ์ ยินดีเปิดประตูต้อนรับเสมอสำหรับพวกเรานะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่จริงๆผมก็เตรียมตัวที่จะตอบแทนพวกเราเหมือนกันว่าจะทำอะไรให้สักอย่างในการจัด ปาร์ตี้วันปีใหม่วันเด็กก็เตรียมไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเราคุยกันทีหนึ่งในการเตรียมความพร้อม นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณและขอบใจสำหรับทุกคนที่มีน้ำใจนะลูกโอเคนะครับ ก็ขอตั้งไว้เป็นที่ระลึก ขอให้แบรนด์นี้ส่งผลไปถึงสมองเราให้ดีขึ้นด้วยในการสอบนะครับ อะไรนะ เดี๋ยว อีกนิดนึงใครยังไม่ได้เซ็นชื่อใน